สวัสดีครับพบกับผมในรายการนะ Hot Gamer TV นะครับผมแล้ววันนี้อยู่ในเกม
แต่งแบบแย่นะ
No More Room in Hell นะครับผม แล้ววันนี้ก็มาอยู่ใน Skype กับเพื่อน ชื่อว่าอะไรนะครับ
อุ้ย double kill
เออครับ
คุณมึงชื่อว่าอะไรนะครับ
double kill เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอเสียงที่บ่นๆนี่เสียงเด็กใน
จะทำมาติคิว
No More Room มันทั้งนั้นเลย
เพจไอ้สัส โอ้ยไม่ได้ยิงไข่ซอมบี้เลยแม่งโดนกัดแล้วเนี่ย
คุณรู้สึกยังไงครับ คุณต่องที่ได้ออกรายการผมครับ
ก็ประทับใจมากครับวิ
รู้สึกเงียน รู้สึกเงียนนะครับ <laughs>
อย่างนี้ผมไปบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนคงจะไม่สนใจแน่นอนเลย
เล่น No More Room นะฮะ
ว่า
แล้วอยู่เซิร์ฟ
เพื่อนก็
ก็ยังไม่ดัง
ของคนไทยนี่
หาว่าผมโกหกว่าผม
วันนี้เรามาเล่นคนละเกมกันนะครับวันนี้
เคยเล่นคนดัง
เล่นเขาเล่นฮอนอยู่อะ
ไม่มีใครเชื่อครับ
เคยเล่นคนดัง
เขากล้าครับเล่นทำไม่เก่ง
ดังเท่าผมเวลาผมเล่นฮอนกับจอห์นวินยู
ได้ข่าวว่าสงกรานต์แล้วเราได้สงกรานต์แล้วฮอนได้ของหรือเปล่าวะ
เย้ เค พี่เคยเล่นกับแก๊งเบียร์
ตอนนี้ 22ตาย
โตเปล่า
หนึ่งตายศูนย์ครับ
ไม่
เองนะพี่เล่นกับเบียร์โตอะ
แล้วซอมบี้มันไม่ออกมาเลยให้เห็นเลยวะนะ หายไปไหนหมด
ไม่รู้
มึงเล่นกับบอทเหรอไอ้ต่องฮอนอะ
อืม
ถุย
พี่คนที่อยู่กับผมอ่ะนั่นแหละ ผมไม่ต้องเล็งเลย ผมแค่อยู่นิ่งๆผมแค่ดูตรงกล้องก็พอแล้ว
เด็กบ่นแล้วเนี่ย
เด็กก็ปล่อยมันเด็กกว่าเนอะเด็กเขาอยากดังนะอยากออกรายการผมอะ
เด็กเธอ เด็กเธอ
พวกคุณในขณะนี้ได้ถูกถ่ายแล้วนะครับ ใครรู้ตัวและไม่รู้ตัวแต่ผมถ่ายไปแล้วนะครับ
โอเคสำรวจหน่อยสำรวจหน่อย ชื่อรายการ
บอกว่า Hot Gamer ครับเนี่ยพวกคนที่เขายังไม่รู้จักเขาต้องนี่ก่อนนะ
เดี๋ยวไปตัดต่อด้วยนะ
ตัดต่อ
เข้าน้ำเนี่ย
เอาพี่ตรงไปแล้ว
กากา
ผมตัดต่อไม่เก่งอะ
เข้าน้ำเนี่ยอยากถ่ายไม่ใช่
ถ่ายไปแล้วโบ๊ทไม่ทันแล้วโบ๊ทออกกล้องแล้วโบ๊ท เออ <laughs> ไม่รู้เหรอ
ก็อยากถ่ายก็ไปเข้าน้ำเนี่ย
ดอซิส คนละถ่ายเหี้ย มุกแป๊กมากเลยครับ
มึงตายค่ายเนียนไปเลย
แล้วใครยิงกูวะ เนี่ยครับเซิร์ฟแบบพวกเด็กชอบ <laughs> ถุยไม่ใช่ไม่ได้จะด่า คือไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยก็คือเสียงมันดังไปนายตอกละเสียงไม่เห็นคือโคตรดังเลย
ผมจะตายแล้วพี่
<laughs> คือตอนนี้ผียังไม่ได้เจอผีอะไรเลยนะครับผมอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไปขี้มันก็ได้วะ
เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างจะแบบแอดแบบนะแบบมีการเวลองเวลอัพอะไรด้วยนะโคตรดีอ่ะ
จะมีใครสู้ธนูผมได้
เฮ้ยฟาขาย
แล้วว่าเรามาเล่นเกมมอดด้วยกัน
เดี๋ยวค่อยไปเล่นในต่อแป๊บนึงดิ
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เสียงเฟซนะครับไม่ต้องสนใจอะ
เผาเมียข้าด้วย
ซอมบี้ ทอง ทอง ว้าว
เข้ามาดิ
หน้าขาวแล้วหน้าขาวแล้วหน้าขาวแล้ว
นี่ในนี้มีกล่องพยาบาล
หายแล้วหายแล้วหายแล้วเฮ้ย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 
แล้วผม
ไม่น่าเชื่อเล่นมา
พี่ตามผมมา
เล่นมา9 เว็บยังไม่ได้เตะปืนเลย
ยังไม่ได้แตะปืนเลยเหรอ
พี่เข้ามาในโกดัง
โอ้ยค้างค้างครับเกิดอาการค้างนิดนึงนะ โอ้ยคงไม่มีซอมบี้ที่มาตรงมาตีหรอกแม่งแย่งกันอย่างเงี้ย
ซอมบี้แม่งโคตรอึด
อันนี้มารีวิวเซิร์ฟไทยอย่างเดียวนะผมว่ามันดียังไงนะครับนะคุณตองนะครับ ตองอย่างเงียบดีครับ
ครับ
รู้สึกดีใจไหมครับได้ออกรายการผมไหมไม่ดี <laughs> เฉยเฉย
เฉย
เฉยเฉย ได้จูซอมบี้เอาตายแล้ว
แล้วผมตายคนโอ้โห
ซอมบี้มันกางแขนได้ด้วย ขอจบรายการเลยดีกว่าไหมมันแบบมารีวิวเซิร์ฟไทยเฉยว่ามันมีอะไรแบบ อะไรมั่งเซิร์ฟไทยแบบมันมีพวก level up ด้วยเซิร์ฟนี้นะ
จบรายการเลยเปล่า
ฮะ
จบเร็วเปล่า
มึงบอกว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
จบเร็วเปล่า
ไม่อะ นั้นจบคลิปแล้วกันนะวันนี้ผมสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงนี้แล้วกันว่ารีวิวเซิร์ฟว่า No More Room ก็ยังมีเซิร์ฟไทยเล่นอยู่มีแค่2เซิร์ฟเพื่ออะไร ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟหนึ่งที่ดีอยู่สำหรับ ใครอยากได้ IP นะผมเดี๋ยวให้ IP ไปนะครับ
เลิกวันนี้2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่รู้
ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ